สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะที่เข้ามาสู่กิจกรรมติวแหกโค้งนะคะสำหรับวิชา A-level นะคะวันนี้นะคะทาง The One Class ของเรานะคะจัดติวฟรีนะคะติวแหกโค้งวิชา A-level ให้น้องๆถึงสองวิชาด้วยกันนะคะจากพี่บูมนะคะในฝั่งวิชาเคมีนะคะแล้วก็พี่ยอดในฝั่งวิชาของภาษาไทยนะคะน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะแล้วอยากได้เอกสารนะคะในการติวทั้งสองวิชาแล้วนะหนูเข้าไปใน ไลน์ ของเรานะคะ at the one class นะคะหรือถ้าหาไม่เจอนะหนูคลิกลิงก์ตรงไบโอข้างล่างนะคะหรือว่าสแกนเดี๋ยวเราจะให้ดูสแกนนะคะตรงเอกสารของเรานะ เข้าไปนะคะถ้าไม่มีไอคอนให้ลงทะเบียนแล้วให้หนูพิมพ์คำว่าติวแหกโค้งนะคะมันจะขึ้น เขาเรียกว่ารูปแบบนี้ขึ้นมาแล้วให้หนูคลิกลงไปตรงรับเอกสารลงทะเบียนนะคะแล้วก็เอามาเริ่มเรียนได้เลยจ้านะคะอ่ะกิจกรรมวันนี้เหมือนที่บอกนะคะเราจะมาติวแหกโค้งนะคะสรุปรวบยอดความรู้เทคนิคสุดปังที่จะสามารถเอาไปใช้ในห้องสอบวิชาภาษาไทย A-level นะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ เวลาที่เราพูดถึงนะคะข้อสอบวิชาภาษาไทยเนี่ยหลายคนก็จะมองข้ามไปใช่ไหมฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะที่เราจะมาพูดกันคือวิชาภาษาไทยนั้นประกอบไปด้วยเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ วิชาภาษาไทยของเราค่ะเด็กๆประกอบไปด้วยทั้งหมดสี่หัวข้อใหญ่ๆอ่ะมาดูซิมีอะไรบ้าง นะคะ หนึ่งค่ะลูก part ของการอ่านนะ สองค่ะ part ของการเขียนนะคะสาม part การดูการฟังแล้วก็สี่ part หลักการใช้ภาษา ตรงนี้นะคะพูดเลยว่า หนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยอย่างต่ำๆนะเอาแบบว่า คนที่ไม่ค่อยได้ติวอะไรมาอย่างเงี้ยหกสิบ up ต้องได้ถ้าคนที่ติวต้อง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะฮะเพราะเราจะต้องมีเทคนิคในการเก็บคะแนนนะคะอ่ะโอเคเรามาดูกันไปทีละ part ค่ะเด็กๆ part การอ่านนั้นนะคะเป็นเรื่องของการอ่านเพื่อเข้าใจเนื้อหานะคะการอ่านจับใจความอ่านสรุปนะคะสาระสำคัญของข้อความนะคะการอ่านตีความนะการวิเคราะห์จุดประสงค์หรือเจตนานะคะอ่าการวิเคราะห์แนวคิดนะคะข้อคิดแนวคิดที่ได้จากการอ่านนะการอนุมานนะคะจากเนื้อหาของข้อความที่อ่านนะคะแล้วก็ท่าทีน้ำเสียงอารมณ์ความรู้สึกความคิดเห็นของผู้เขียนนะคะทีนี้ อยากจะบอกว่านะคะ ข้อสอบวันนี้ที่เราเอามานะคะเป็นข้อสอบที่ต้องบอกว่าพี่ยอดคัดมาให้แล้วนะคะเป็นข้อสอบแนวใหม่ๆนะลูกนะแนวเก่าๆนั้นเราพอจะรู้อยู่แล้วเนาะอะไรคือสรุปใจความสำคัญอะไรคือการอนุมานนะฮะน้องๆที่พี่ยอดเดินสายไปติวมาให้นะฮะช่วงก่อนเนี่ยที่จะสอบกันเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าได้รับเทคนิคไปแบบจุกๆนะวันนี้เราก็มาสรุปรวบยอดกันอีกหนึ่งครั้งนะคะยินดีต้อนรับน้องๆเด็กใหม่ด้วยนะคะที่ยังไม่เคยเจอกันนะลูกนะอ่ะโอเค นะจ๊ะต่อมาค่ะเด็กๆในเรื่องของการเขียนนะคะการเขียนลำดับความนะอันนี้เหมือนเป็นข้อแจกคะแนนเลยนะเรียงความก็เช่นกันนะอันนี้แอบยากนะครับพรรณนาอธิบายบรรยายแต่วันนี้เรามีเทคนิคมาให้นะการให้เหตุผลค่ะเด็กๆทัศนะโต้แย้งโต้แย้งเมื่อก่อนยากมากแต่ปัจจุบันเนี่ยโต้แย้งถือว่าเป็นข้อสอบที่แจกคะแนนไปละเนาะเพราะเราพูดถึงภาษาในการโต้แย้งนะคะถัดมาค่ะเด็กๆการโน้มน้าวใจอันนี้ง่ายเห็นไหมฉะนั้นถ้าเราพูดว่าใน part การเขียนนั้นสิ่งที่ยากที่สุดอยู่ที่อะไรคะพรรณนาบรรยายอธิบายที่เหลือนั้น กระจอกไปเลยนะจ๊ะกระจอกไปเลยเพราะวันนี้เรามีตัวอย่างแนวข้อสอบใหม่ๆคนที่ไปตะลุยโจทย์สิบปีย้อนหลังมานะคะก็ได้แต่ไม่ใช่แนวใหม่โอเคไหมคุณต้องตะลุยมาจนถึงปีหกห้าหกหกนะคุณถึงจะเห็นหน้าตาข้อสอบใหม่ที่มันเปลี่ยนไปหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงคนแต่งข้อสอบในปีหกห้านะคะ อ่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆการพูดการฟังค่ะไอการพูดการฟังนี่แหละปัญหาอยู่ตรงไหนรู้ไหมการใช้ข้อความที่สัมพันธ์กันนี่นะคะถามตอบสัมพันธ์กันนี่นะหน้าตามันเปลี่ยนไปเลยเธอแต่วันนี้เราเอามาพูดกันด้วยนะเราเอามาพูดกันด้วยนะคะอ่ะวิเคราะห์จุดประสงค์ในการพูดอันนี้ก็โอเคเนาะเขาพูดมาแล้วเขามีจุดประสงค์อย่างไรนะคะ นะตัดมาเป็นการตีความอนุมานวิเคราะห์สารบุคลิกของผู้พูดอันนี้ก็เป็นข้อสอบแนวเดิมๆที่เราพอจะเดาได้อยู่แล้วนะคะ ถัดมาค่ะเด็กเป็นเรื่องของการสะกดคำการใช้คำตรงความหมายไอ้สะกดคำนี่แหละโลกแตกเธอเอ้ย นะอ่ะเราพูดกันตรงๆเลยนะ ทุกวันนี้ต่อให้เป็นครูภาษาไทยเป็นอาจารย์ภาษาไทยนะฮะ ก็ยังสะกดผิดผิดผิดถูกถูกบ้างนะก็ให้อภัยกันนะฉะนั้นการสะกดคำเนี่ยเป็นเป็นข้อสอบที่ถือว่า Unseen Thailand แล้วกันแต่ว่าปีล่าสุดนี้ก็ถือว่าออกคำง่ายนะออกคำในชีวิตประจำวันใครเก็บได้ก็ดีใครเก็บไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนอย่าไปเสียเวลาทำเอาเวลาไปทำข้ออื่นดีกว่านะคะคำตรงความหมายนะส่วนใหญ่ก็จะถามว่าอะไรคะข้อใดใช้คำไม่ตรงความหมายโอเคไหมเป็นเรื่องของการใช้คำกับความหมายให้มันถูกต้องตามบริบทนะคะถัดมาเป็นเรื่องของประโยคกำกวมประโยคบกพร่องอันนี้น่าสนใจมากปีปกติแล้วเราจะรู้นะใครที่ตะลุยโจทย์ย้อนหลังมาหรือลงคอร์สกับพี่ยอดเราจะเห็นว่าประโยคกำกวมนี่มาทุกปีปีละหนึ่งข้อใช่ไหมปีละหนึ่งข้อแต่ปีล่าสุดเธอเอ้ยมันมีคำว่าประโยคบกพร่อง นะแล้ววันนี้เหมือนจะเอามาเดี๋ยวนะขอเช็คก่อนว่าทีมงานเอามาให้หรือเปล่า นะ พี่ยอดก็คัดให้เขาคัดข้อสอบนะฮะปีล่าสุดมาให้เนาะ สะกดคำประโยคกำกวมประโยคบกพร่องเอามาวันนี้เราจะมาได้คุยเรื่องประโยคบกพร่องกันแล้วก็เป็นสรุปที่น่าจะยังไม่มีสรุปที่ไหนนะเราน่าจะได้มาพูดกันตรงนี้นะฮะประโยคสมบูรณ์อันนี้มาทุกปีอยู่แล้วเนาะเป็นขาประจำระดับภาษาปกติมาสองข้อปีล่าสุดมาแค่ข้อเดียวนะสำนวนถูกต้องความหมายปกติมาสองข้อปีล่าสุดมาข้อเดียวเห็นไหมมันลดจำนวนข้อลงแล้วมันไปเพิ่มนะฮะข้อสอบอันซีนที่เราไม่เคยเจอนะฮะชนิดของประโยคตามเจตนาอันนี้ง่ายใช่ไหมเราท่องอะไรแจ้งให้ทราบถามให้ตอบบอกให้ทำแต่มันมีรายละเอียดย่อยๆตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันในข้อสอบ นะปกติแล้วเราไม่เจอนะความหมายอุปมาเนี่ยเนาะเช่นอะไรคะพี่ลูกยอดเป็นดาวมหาวิทยาลัยนี่คำว่าดาวเห็นไหมมีความหมายอุปมาความหมายเปรียบเทียบนะฮะดาวเคราะห์ นะจ๊ะเป็นดาวซินโดรมนะจ๊ะอ่ะถัดมาค่ะเด็กๆเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะฮะปีล่าสุดใจร้ายมากเลยอ่ะพอออกกันเอางี้นะข้อสอบทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ย จะมีอยู่ประมาณสามแนวเราพูดกันก่อนนะคะแนวที่หนึ่งคือการสะกดคำถูกต้องตามหลักคำทับศัพท์ราชบัณฑิตยสถาน อันนี้ยากนะ อย่างเราพูดกันตรง Facebook เนี่ยหลายคนยังเขียนผิดเลยเขียนซอสเสือเขียนคอควายอยู่เลยมันต้องเป็นอะไรคะซอโซ่กับกอไก่อย่างเงี้ยนะฉะนั้นถ้าออกการสะกดคำมาเนี่ยก็ไม่ต่างจาก สี่จุดหนึ่ง เลยค่ะหัวข้อการสะกดคำเนี่ยถ้าทำไม่ได้ข้ามไปก่อนลูกเก็บไปเสียเวลาสองคะแนนแล้วเอาเวลาไปทำข้ออื่นๆที่เรามีเทคนิคตายตัวดีกว่านะอันนั้นคือรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองอันนี้จะง่ายหน่อยก็คืออะไรคะ เอ่อเขาเรียกว่าข้อใด ใช้คำทับศัพท์มากที่สุดแต่ว่าหลังๆมามันก็เห็นแล้วนะนับจำนวนคำทับศัพท์นับจำนวนคำทับศัพท์มันออกน้อยมากเลยหลังๆไม่ค่อยไม่ค่อยเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะนับจำนวนว่าอ่ะในใน choice ที่หนึ่งใช้คำทับศัพท์กี่คำอย่างเงี้ยง่ายสุดๆกับรูปแบบที่สามคือเขาจะถามว่าข้อใด ไม่ควรใช้คำทับศัพท์หรือมีศัพท์บัญญัติอยู่แล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปวัดกันว่าหนูรู้หรือเปล่าว่าคำเหล่านั้นเนี่ยนะฮะอย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีคำทับศัพท์ว่าไอ้คำศัพท์บัญญัติว่าอะไรคณิตกรโอ้หงายหลังกันไปไปแถบๆนะฮะอ่ะฉะนั้นคำทับศัพท์เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะในเนื้อหาต่างๆนะลูกนะถัดมาค่ะเด็กๆเป็นคำราชาศัพท์อันนี้ข้อสอบปราบเซียนนะออกแค่หนึ่งข้อแต่ว่าวันนี้เรามีเทคนิคจุกๆมาให้แน่นอนนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำข้อสอบไปพร้อมๆกันแล้วก็เก็บเทคนิคให้เรียบนะคะเด็กๆไปลุยกันเลยค่ะ มาค่ะเรามาดู part แรกนะ part แรกคือ part อะไร part การอ่านนะอยู่นะ part การอ่านนะคะ อันนี้ก็คัดมานะก็คงไม่ได้เรียงตัวเลขให้เด็กก็คงให้เด็กเห็นว่าเออเราเอามาจากข้อสอบจริงนะข้อสอบข้อนี้มันอยู่ในข้อสามสิบสักหนึ่งปีไม่ปีหกห้าก็ปีหกหกนะฮะส่วนใหญ่แล้วข้อสอบจะอยู่ในสองปีนี้นะที่เรียกคัดมาติวกันในวันนี้นะเพราะเป็นข้อสอบแนวใหม่นะข้อสอบนี้ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ในปีหกห้าเด็กออกห้องสอบมาที่ยอดเผาอะไรดีนะคะเผาอะไรเขาบอกว่าโศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงที่สุดคือข้อใด เอาล่ะค่ะนะแม้ความโกรธจะเป็นเพียงอารมณ์ซึ่งมีลักษณะเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ แต่เอาละนะหลังคำว่าแต่ไฮไลท์ไว้เสมอเลยเป็นเป็นประเด็นสำคัญเสมอเลยนะแต่ความสูญเสียอะไรพูดถึงความสูญเสียซึ่งนะหลังซึ่งไม่เกี่ยวละเป็นผลงานเห็นไหมเป็นผลนะแสดงว่านี้เนี่ยไฮไลท์ไว้เป็นผลงานความโกรธนั้นสามารถปรากฏเป็นรูปธรรมได้ทั้งการทะเลาะวิวาทอาชญากรรมสงครามและการก่อการร้ายล้วนแต่เป็นโศกนาฏกรรมที่ก่อกำเนิดจากความโกรธแทบทั้งสิ้น ไฟโทไฟโทสะไร้ตัวตนนี้สามารถเผาชีวิต นะเผาครอบครัวชุมชนสังคมประเทศและเผาโลกให้แตกดับวอดวายอย่างน่าสลดใจ สลดนี่เป็นคำที่รุนแรงนะคะอ่ะโศกนาฏกรรมอะไรอ่ะคือการเผาอะไรเนี่ยเห็นไหมเผาโลกเผาอะไรเผาอะไรร้ายแรงที่สุด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เด็กๆคะเวลาเราเจอหน้าตาแบบนี้นะสิ่งแรกเลยเห็นไหมความโกรธเกิดขึ้นจากอะไร ความโกรธเกิดขึ้นจากอะไร ความโกรธเป็นเพียงอารมณ์อารมณ์จับต้องไม่ได้มันอยู่ในคนน่ะถูกไหมความโกรธไม่ได้อยู่ในครอบครัวไม่ได้อยู่ในชุมชนสังคมประเทศและเผาโลกดังนั้นความโกรธมันเริ่มจากชีวิตของคนเริ่มจากตัวบุคคลตอบการเผาชีวิต นะคะไฟเนี่ยคือไฟที่มันมาจากตัวเราถ้าไม่มีความโกรธนี้ไม่มีการเผาชีวิตนี้ครอบครัวชุมชนสังคมประเทศและโลกจะไม่เกิดการเผา ฉะนั้นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดคือการเผาชีวิตนี่คือการอ่านและเราต้องตกตะกอนความคิดนะฮะฉะนั้นข้อนี้ควรตอบการเผาชีวิตนะจ๊ะไฮไลท์เจ็ดร้อยล้านเฉดสี ที่การเผาชีวิตเวลาเจอข้อสอบแนวแบบนี้แน่นอนค่ะเด็กๆเราจะไม่เจอข้อสอบแนวแบบนี้อีกแล้วล่ะถูกไหมเราจะไม่เจอข้อนี้อีกแล้วแต่เวลาเราเจออะไรแบบนี้จุดเริ่มต้นของปัญหาจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจำไว้เลยอ่าซูมนะเขียนพร้อมกันนะคะเด็กๆ เปลี่ยนสีดีกว่าเพื่อความสวยงาม จุดเริ่มต้น ของ ปัญหา อ่านะ สามอุ้ย พี่เป็นติวเตอร์ภาษาที่ตัวหนังสือแย่มาก พูดไว้ก่อนออกตัวไว้เลยเด็กคนไหนที่เรียนกับพี่จะรู้ดีเวลาไปติวนะเด็กๆต้องแบบ เด็กๆต้องโฟกัสนะเวลาพี่เดินสายติวเนี่ยต้องโฟกัสนะฮะสำคัญ เอาแล้วนะ อ่า นะคะจุดเริ่มต้นของปัญหาคือสำคัญที่สุดนะจ๊ะ อ่ะ โอเคไหม เรียบร้อยนะคะคลิปติวนี้น่าจะแบ่งออกเป็นประมาณ สองถึงสาม อี พี นะคะเดี๋ยวเรารอตอนสรุปพร้อมกันเนาะว่าทีมงานจะเอาไปตัดเป็นกี่เป็นกี่คลิปนะจะได้ไม่หนักจนเกินไปนะคะบางคนติวกันสองชั่วโมงจะอ้วกนะฮะฉะนั้นเราก็อาจจะซอยย่อยๆให้น้องๆนะได้แบบติวเสร็จก็ไปพักผ่อนนะคะตามอัธยาศัยแล้วก็กลับมานั่งอ้วกต่ออีกหนึ่งรอบนะจ๊ะอ่ะโอเคไปต่อค่ะเด็กๆนะข้อสามสิบเอ็ดเนี่ยนะ ข้อความต่อไปนี้มีนัยตรงกับบทกลอนในข้อใดเอาละโว้ยนะคะมีนัยตรงกับบทกลอนในข้อใด นะขออนุญาตซูมให้น้องแป๊บนึงอ่า ปราชญ์ชาวจีนได้กล่าวว่าเอาละนะ ชม คนด้วยวาจามีค่ายิ่งกว่ามอบไข่มุกเป็นของขวัญ ทำร้ายคนด้วยวาจาสาหัสกว่าทิ่มแทงด้วยหอกดาบ อ่ะทีนี้ก็ต้องถอดออกมาละเขาพูดถึงหนึ่งชมใช่ไหมชมเนี่ยเป็นสิ่งดีสองคำพูดถ้าทำคำพูดก็ทำร้ายคนได้แบบเจ็บสาหัสเลยฉะนั้นเวลาเราถอดความออกมาจากบทกลอนเหล่านี้ต้องมีให้ครบสองประเด็น เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปากจะได้ยากโหย โหยหิวเพราะชิวหาอันนี้เขาพูดถึงจะลำบาก เพราะปากเห็นไหมไม่เกี่ยวกับเรื่องลำบากเพราะปากไหมไม่เกี่ยวเลยเขาบอกว่าชมคน มันดีนะ ถ้าด่าคนมันเจ็บนะฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับจะได้ยากลำบากเพราะชิวหาเลยไม่ได้แบบไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายแม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนเหมือน อ่าหมื่นแสนจะแคลนคลายเจ็บจนตายนั้นเพราะเหน็บให้เจ็บใจ อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายนี่ไงเห็นไหม ลมปากกับคำชมเนี่ยนะมันมีมันหวานหูอ่ะมันมีค่านะถูกไหมแล้วก็เจ็บไหนเนี่ยไม่เท่ากับอะไรเพราะเหน็บเนี่ยคำเหน็บนี่คือคำด่าถูกไหม เจ็บจนตายเลยนะตอบข้อสองค่ะชัดเจนที่สุด อ่ะลองมาดูข้ออื่นสิเขาบอกว่าอะไรถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตนี่พูดดีก็มีคนรักนี่ไม่เกี่ยวเลยเห็นไหมไม่เกี่ยวนะจะพูดจาปราศัยกับใครนั้นอย่าตะคันตะคอกให้เคืองหูไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นมึงกูไม่ควรพูดคำหยาบนี่ก็ไม่เกี่ยวเห็นไหมอ่ะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบ เอ่อเปรียบควงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม อันนี้เขาพูดถึงอะไร เขาไม่ได้พูดถึงข้อข้อเสียเลยอ่ะไม่ได้พูดถึงการทำร้ายคนด้วยวาจาฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวเห็นไหมฮะฉะนั้นข้อที่ควรตอบมากที่สุดเวลาเราถอดบทความออกมาต้องค่อยๆเอามาทีละประเด็นอย่าลืมนะเด็กๆประเด็นสำคัญมากข้อนี้มีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง นะคะคือประเด็นที่หนึ่งคือคำพูดทำร้ายคนประเด็นที่สองเออประเด็นที่หนึ่งคือคำพูดเนี่ยมันแบบมันมีค่ามันมีคุณค่าทางจิตใจมันเหมือนเป็นสิ่งมีค่าได้ไข่มุกอะนะประเด็นที่สองคือคำพูดมันทำร้ายคนนะฮะฉะนั้นเราก็ตอบข้อที่สองนะจ๊ะอ่ะไปต่อข้อต่อไปซิ ข้อใดคือจุดประสงค์จุดประสงค์นะจุดประสงค์คือเขาเรียกว่าไงอ่ะ จุดประสงค์คือต้องการให้ ผู้เขียนต้องการให้เราทำอะไรต้องการให้เราได้อะไรนะนะหรือผู้เขียนเขียนทำไมนะจุดประสงค์นะฮะ อ่ะ ทีนี้ก่อนจะไปถึง การอ่านนะสิ่งแรกที่ต้องโฟกัสเวลาเราพูดถึงจุดประสงค์คือเขาถามเนี่ยสั่งสอนชี้แนะ อบรมนำเสนอให้ความให้ความรู้ จำไว้เลยเด็กออกห้องสอบมาปีหกห้า พี่ยอดคะอบรมกับสั่งสอนต่างกันไงคะนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเห็นไหมเธอคำมันใกล้กันมากเลยอะอบรมสั่งสอนใช้คู่กันมาตลอดเลยอะเรานึกว่ามันเป็นความหมายเดียวกันด้วยซ้ำถูกไหมอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมกันจะวันนี้ผมงามเด้ว่าไม่ได้นะคะอ่ะ อ๋อถ้ามีหลุดคำหยาบไปต้องกราบขออภัยมาที่นี้รวมไปถึงถ้าหยุดหลุดภาษาเหนือออกไปก็ให้รู้ว่าพี่ยอดเป็นคนเหนือนะฮะเป็นคนเหนือนะลูกนะนะฮะอ่ะ โอเคข้อใดคือจุดประสงค์มาค่ะเด็กๆคนที่เปรียบเหมือนดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง และเพื่อให้แสงสว่างนั้นสุกใสเพิ่มขึ้นคือมีแสงอยู่แล้ว แต่อยากให้แสงนั้นสุกใสนั้นจะต้องเรียนรู้และค้นคว้าจะต้องจึงต้องเรียนรู้ และค้นคว้าหาข้อมูลผ่านการคิดวิเคราะห์ของตนอย่างรู้เท่าทันไม่ใช่เพียงเพื่อหิวแสง เอาจริงไหมเอาจริงถ้าข้อนี้มีจุดประสงค์แบบเหน็บแนมเนี่ยฉันก็อ่านเป็นเป็นการเหน็บแนมได้นะถูกไหมเพราะมันมีคำว่าหิวแสงอ่ะ พอเราใส่น้ำเสียงไปเรารู้สึกว่าอืมหล่อนก็แอบเหน็บใครอยู่เด้อถูกไหมอ่ะแต่ทีนี้พอไม่มีเรื่องของการเหน็บแนมประชดประชันเสียดสีเข้ามาก็คงจะต้องมาวิเคราะห์ทีละส่วนนะฮะแต่เวลาเราทำแบบนี้เด็กๆฟังไว้นะคะมันจะออกมาจุดประสงค์เหล่านี้มันต้องส่งผ่านถ้อยคำในฐานะที่เรียกว่าเป็นนักภาษาศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยเราเชื่อว่า ภาษานั้นมีพลัง นะคะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเขาเลือกใช้ถ้อยคำอะไรนะลูกนะสั่งสอนค่ะอ่ะมาดูนิยามของมันแต่ละข้อกันนะสั่งสอนคืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสั่งสอนคือชี้แจงให้เข้าใจบอกให้ทำจดนะคะ ชี้แจง ให้เข้าใจ บอก ให้ทำฮัลโหลฮัลโหลนะจ๊ะถัดมาค่ะเด็กๆอบรมนะเรามักจะเจอคู่กับคำว่าอะไร บ่ม นิสัยเห็นไหมอบรมสั่งสอนนี่มัน มันจริงๆมันน่าจะเป็นคนละความหมายนะมันน่าจะเป็นคนละความหมายกับคนละมีนิ่งกันนะ อบรมบ่มนิสัยทีนี้เราเจอคำว่าบ่มอ่ะมันแปลว่าอะไรคะเด็ก แปลว่าแนะนำพร่ำสอนอ่ะแปลว่าแนะนำ พร่ำสอนนะขัดเกลา นิสัย นะขัดเกลานิสัยนะจ๊ะอ่ะ ตรงสื่อก็ตามสภาพนะนะให้ความรู้ก็คือให้ความรู้เนาะเต็มตรงตัวนะคะถัดมาเป็นชี้แนะคืออะไรคะแนะแนวทางให้ และสุดท้ายคือนำเสนอค่ะนำเสนอคำนี้ไม่เจอในพจนานุกรมนะแต่เราต้องไปดูความหมายนะคะว่านำเสนอคืออะไรเนาะนำเสนอคือการถ่ายทอดความรู้ นะฮะความรู้นะข้อเท็จจริง นะฮะ ข้อมูล นะฮะความคิดเห็น อ่ะ การเสนอคือการถ่ายทอดความรู้ข้อเท็จจริงข้อมูลความคิดเห็นเอาล่ะ ข้อเนี้ย นะ คนที่เปรียบเสมือนดาวฤกษ์นะฮะอ๋อนี่ไง เด็กๆคะใครยังไม่ได้ add ไลน์ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะลูกนะสแกน add ไลน์นะฮะสแกน add ไลน์นะจ๊ะเรามีกิจกรรมดีๆนะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆให้เด็กๆเยอะเลยตลอดทั้งปีนะลูกนะเข้าไปเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวแอบกระซิบว่าใครติวไปถึงเรื่องจุดๆๆแล้วจะมีแจกไฟล์ให้นะจ๊ะ อ่ะ โอเคโอเคนะ อ่ะ คนที่เปรียบเสมือนดาวฤกษ์นะที่มีแสงสว่างในตัวเองและเพื่อให้แสงสว่างสุกใสเพิ่มขึ้นจึงต้องเร่งเรียนรู้และค้นคว้าหาข้อมูลผ่านการคิดวิเคราะห์ นะของตนเองอย่างรู้เท่าทันไม่ใช่เพียงเพื่อหิวแสง นะคะไม่ใช่เพียงเพื่อหิวแสง นะคะจึงต้องเร่งเรียนรู้และค้นคว้าหาข้อมูลผ่านการคิดวิเคราะห์ของตนเองอย่างรู้เท่าทัน ไม่ใช่เพียงเพื่อหิวแสง คำนี้โอเคไม่ใช่ให้ความรู้แล้วเนาะไม่ใช่ความรู้แล้วนะนะคะ อ่า ถัดมาค่ะการถ่ายทอดความรู้ข้อเท็จจริงข้อมูลก็ไม่น่าใช่ใช่ไหมนำเสนอก็ไม่น่าใช่ อบรมบ่มนิสัยก็ไม่น่าใช่เหลือสั่งสอนกับชี้แนะเด็กๆค่ะโฟกัสที่คำเหมือนที่พี่บอกค่ะโฟกัสที่คำนะ จึงต้องเร่งเรียนรู้และค้นคว้า นะ ข้อมูล ผ่านการคิดวิเคราะห์อย่างรู้เท่าทันไม่ใช่หิวแสง นะ ถ้าคุณอยากสุขสว่างเพิ่มขึ้นเขาก็แนะนำให้ไงว่าต้องทำไมคะ เร่งเรียนรู้นี่คือการชี้แนะแนะแนวถ้าคุณอยากเห็นไหมนะเพื่อให้คุณนั้นสุขใสมีแสงสว่างเพิ่มขึ้นคุณก็ต้องเรียนรู้นะจ๊ะโอเคไหมนะคะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสองจ้ะ โอเคไปต่อนะคะเด็กๆ เอาล่ะอันเนี้ย เป็นข้อสอบแบบ พูดก็พูดเนาะเป็นข้อสอบพูดก็พูดที่เราต้องมาลงดีเทลมาลงเนื้อหากันหน่อยนะเพราะไม่เคยออกแบบนี้มาเลยแต่ว่าปีล่าสุดออกจ้ะแต่ปีล่าสุดออกจ้ะข้อสอบเรื่องประเภทของสารนั้นไม่เคยออกข้อสอบเลย นะอ่ะทีนี้เรามาโฟกัสไปพร้อมๆกัน ดูโจทย์ก่อนเลยสารข้างต้นเป็นสารประเภทใดเอาล่ะเด็กๆเด็กต้องรู้จักประเภทของสารทั้งหมดสามประเภทสารแบ่งออกเป็นสามประเภทกว้างๆคือหนึ่งให้ความรู้สองจรรโลงใจสามโน้มน้าวใจไม่มีข้อเท็จจริงกับให้คำตักเตือนไม่มี ประเภทของสารมีแค่สามชนิดอีกหนึ่งครั้งนะ หนึ่งให้ความรู้ สอง จรรโลงใจแล้วก็สามโน้มน้าวใจ ทีนี้เรามาดูให้ความรู้ก็ชัดเจนเนาะให้ความรู้คือการแบบ คือพวกบทความให้ความรู้อ่านแล้วได้ความรู้โอเคไหม นะอันนี้คือชัดเจนนะตรงตัวถัดมาค่ะเด็กจรรโลงใจ จรรโลงใจคืออะไรคือผ่อนคลาย อ่านแล้วหรือหรือเสพสารนั้นแล้วนะฮะเสพสารน่ากลัวมากเหมือนพวกสารเสพติดเนาะนะฮะ คือเสพสื่อเสพสารนั้นแล้วอะเราต้องผ่อนคลาย นะผ่อนคลาย เช่นอะไร ฟังเพลงอ่ะคนรุ่นใหม่ฟังเพลงนะในยุคของพี่ลูกยอดเนี่ยนะก็ไม่ได้แก่มากนะเธอแต่ว่าฟังเพลงก็ช่วยได้ ฟังฟังธรรม ปัจจุบันนี้ฉันเริ่มหาแบบธรรมะธรรมโมมาคือจิตใจฟุ้งซ่านทำอะไรหลายอย่างเกินใครที่ติดตามพี่ลูกยอดก็จะรู้ว่า เออเนาะ แต่งหน้าดาราก็ทำนะคะเป็นติวเตอร์ก็เป็นเป็นนิสิตปริญญาโทก็เป็นอะไรเงี้ยนะชีวิตมันฟุ้งฟุ้งซ่านมากนะคะฉะนั้นใครใครอยากเข้ามาติดตามเข้ามาติดตามได้นะคะไม่ใช่ลูกยอดติวเตอร์นะเป็นลูกยอดเฉยๆใน ไอ จี Instagram นะฮะอ่ะ เนาะชีวิตฟุ้งซ่านจะได้ก็จะฟังธรรมะธรรมโมอะไรก็ว่ากันไป และมันล็อก keyword อยู่ตรงนี้ค่ะลูกคือฟังโอวาท อ่า ไฮไลท์เจ็ดล้านเจ็ดสีนะ เพราะข้อนี้คือพระบรมราโชวาท ตอบเลยค่ะยังไม่ทันต้องอ่านอะไรเลย เห็นไหมมันล็อกมงนะแต่ถ้าเป็นให้ความรู้ก็คืออะไรพวกบทความให้ความรู้บทความวิชาการอะนะ โอ้นะต่อไปสารโน้มน้าวใจคืออะไรโน้มน้าวใจคือมุ่งให้คล้อยตาม มุ่งให้คล้อยตามเช่นอะไรบ้างมันจะมาแสดงการดึงดูดอะลูก นะขายของอยากให้เรามีอยากให้เราเป็นอยากให้เราทำอะไรอยากให้เราเข้าร่วมอะไรเนี่ยมันจะแสดงถ้อยคำให้เราดึงดูดเร้าอารมณ์ นะ อ่า นะจ๊ะฉะนั้นข้อนี้ล็อกมงไปแล้วอะว่าต้องตอบอะไรเลยอะเห็นไหม เด็กหลายคนนะไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจว่าหนังสือเรียนเดี๋ยวนี้ยังมีหรือเปล่านะประเภทของสารนะออกมาอย่างนี้นะแต่รู้เลยนะคะว่าอาจารย์ฝั่ง ไหนเป็นคนออกข้อสอบนะนะนะก็พอพอจะเข้าใจได้เนาะหลังจากไปแบบอ่านสรุปทบทวนเนื้อหาในการเตรียมสอบของเขามาแล้วนะฮะ ถัดมาค่ะเด็กๆข้อความข้างต้นนั้นสรุปได้ว่าอย่างไรเอาล่ะการสรุปความเนี่ยเราต้องมา อ่านละค่ะอันเนี้ยเป็นประเภทนี้ไม่ต้องอ่านเลยรู้ทันทีเลยโอเคไหมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเด็กที่ติวคลิปนี้แล้วจะรู้ทันทีว่าประเภทของสารมีทั้งหมดสามประเภททราบโดยทั่วกัน นะจ๊ะอ่ะ ฟังข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง แต่ว่าในห้องสอบเขาไม่ได้เปิดให้แกฟังนะ โอเคไหม เขาก็ให้แกอ่านเองนะจ๊ะ การปิดทองหลังพระนั้น เมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด ว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระกันนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองข้างหน้าพระ ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย พระจะเป็นพระที่งดงามบริบูรณ์ไม่ได้ การปิดทองหลังพระคืออะไร การปิดทองหลังพระคือการทำความดีแล้วไม่มีใครเห็นนะลูก โอเคไหม การปิดทองหลังพระคือการทำความดีแล้วไม่มีใครเห็น นะ เขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบ เห็นไหม เห็นไหม เห็นการใช้คำไหม ไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระ แต่คุณก็ต้องปิดนะ เพราะถ้าไม่มีใครปิดทองหลังพระเลยเนี่ย จะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้ ข้อนี้จึงต้องตอบการทำงานต้องทำอย่างเสียสละ เห็นไหม คนอื่นแห่ไปปิดทองหน้าพระหมด เราต้องเป็นคนเสียสละเดินดุมๆๆไปปิดทองหลังพระ แปะเข้าไป ทราบไม่ทราบ อ่ะ ทราบไม่ทราบ การเสียสละก็คือการยินยอมการเต็มใจ หนูต้องเต็มใจที่จะทำ ต้องยินยอมที่จะทำ ฉะนั้นข้อเนี้ยพี่เลือดเห็นหลายคนนะนะ ไม่ได้ว่านะ เห็นหลายเฉลยละ เขาเฉลยบริสุทธิ์ใจ แต่เราลองดู meaning จริงๆสิ ถูกไหม เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ปิดทองหลังพระ ถ้าทุกคนมัวแต่ปิดทองหน้าพระกันหมดพระจะงามบริบูรณ์ไม่ได้ ฉะนั้นต้องมีคนเสียสละ คือพวกเราเป็นคนไปปิดทองหลังพระ ฉะนั้นการทำงานทุกอย่างต้องอาศัยคนที่เสียสละตนเอง เนาะ ทำในสิ่งที่ที่มันไม่ได้หน้า หรือพูดง่ายๆคือคนอื่นชอบทำงานที่มันได้หน้า นะ แต่เราเนี่ยทำที่มันไม่ได้หน้า อะ อย่าง อย่างเงี้ย อะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ ไม่ค่อยมีใครมานั่งติวฟรีให้หนูหรอก ถูกไหม แต่อันเนี้ยนะ เราไปติวมาหลายโรงเรียนละ เด็กๆก็เรียกร้องเนาะ พี่ลูกยอดก็ sound check ไปว่าอยากให้มีติวฟรีไหม เดี๋ยวพี่ลูกยอดจัดให้นะ เพราะบางคนพี่ลูกยอดเข้าใจว่าเราไม่ได้มีงบประมาณ นะ ฉะนั้นการมาติวฟรีของพี่ยอดกับพี่บูมนะฮะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมันจะเกิดประโยชน์ และมันเป็นข้อสอบแนวใหม่จริงๆอะนะลูกนะ อ่ะ จบเรียบร้อยสำหรับ part แรกคือ part การอ่านนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะไปต่อกันที่ part การเขียนนะ อันนี้คงจะเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ